สวัสดีครับ อยู่กับช่องวัยรุ่นหลังเขาพาซิ่งครับผม อันนี้อยู่กับรถเกี่ยววัยรุ่นหลังเขาครับ ช่วงล่างโซ่56ข้อครับ ปากเกี่ยว3 เมตร 3 เมตร 50ครับ 3 เมตร 50ครับ เครื่องยนต์ฮีโน่ครับ เทอร์โบคู่ครับ เทอร์โบคู่ครับ 200 200 300นะ เอาเท่าไหร่ดี300แรง อุ้ม3 ตันครับ อุ้มใหญ่ครับ ปั๊มไฮโดรฟิลล่าครับ ไฮโดรฟิลล่า ปั๊มใหม่ ปั๊มใหม่ ช่วงล่างแมงป่องครับนี่ ช่วงล่างแมงป่อง เอาละเกี่ยวแล้ว เอาแล้วไปแล้ว ดาวหลีครับลูกดาวเป็นเลดครับ เกี่ยวหมุนเลยครับหมุนเลย
ตีมุนเอลี่นะครับ
โอ้เข่าเต็มปากเลยครับนะ ไปแล้วไปแล้ว ใช้เป็นกองแก้วครับกองอากาศกองแก้วครับท่อสปริง180ครับ ท่อน้ำพุครับ เอาไปครับตีเราวงกลับมาแล้วครับเอาเกี่ยวครับ เกี่ยวตรงนี้ครับเอาไปไหนนั่น
นี่ดิ
โอ้เกี่ยวนี่ดี
วางดิ ปากดันเลย
ดันเลยดันมาเลย
ดันครับ เอาแล้วครับ
เกี่ยวเขาลมครับไปโอ้กินอย่างดีครับโอ้สุดยอดเลยแหมดูดเขาดูดเขาเลยเว้ย ขึ้นข้างหน้า ปิดปากปิดปาก ลงมา
ไปดิ
โอ้ลงไม่นิ่มเลยลงไม่นิ่มเลยโอ้โหไหวแล้วนี่